สวัสดีค่ะ มาพบกับเอกแล้วนะคะ ตอนเช้านะที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ YouTube นะคะ ช่อง Nutty นี่เองนะคะ ก็บอกได้เลยว่าวันนี้ค่ะ เอกก็จะมา อาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเนาะเกี่ยวกับสมุนไพรช่อฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ เป็นไงบ้างคะทานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาด้านล่าง ให้เอได้ชื่นใจกันหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าลูกเพจทุกท่านนะ ที่อุดหนุนสนับสนุนสมุนไพรช่อช่อฟ้าของเอเองนะคะ ซึ่งบอกได้ว่าตอนนี้บอกเลยว่าทุกวันนะคะออเดอร์มารัวๆเลยค่ะ อันนี้เนี่ยคือดีใจที่ว่า เรียกว่าคนไทยอาหารมาดูแลสุขภาพนะ แล้วก็ดีใจที่ว่าสมุนไพรช่อฟ้าค่ะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ทุกๆคนนะคะเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเนาะที่แบบว่าประสบอยู่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของท้องผูกนะคะ ถ่ายยากนะคะ อาจจะหน้าท้องยืดนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวคือใหญ่นะคะ น้ำหนักตัวเยอะ กินยามาหลายตัวก็ไม่ลงสักทีหนึ่งนะคะสมุนไพรช่อฟ้าอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆ ไม่งั้นยอดสั่งก็จะไม่รัวแบบนี้แน่นอนค่ะ เอก็ขอขอบคุณลูกเพจแล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่อุดหนุนเอเสมอมานะคะ ก็วันนี้ค่ะเอก็ จะไปเติมสต็อกอีกแล้วเพื่อนๆบอกเลยว่าขายดีมากๆนะ แล้วก็ตัวในส่วนของสมุนไพรเนี่ยคือในคอมเมนต์นะ เขาเรียกว่าลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลยว่าสมุนไพรช่อฟ้าเนี่ย คือต้องเอามาล้างก่อนไหมนะคะ อันนี้หนึ่งคำถามแล้ว แล้วก็เด็กอายุเท่าไหร่ทานได้นะคะ อายุเท่าไหร่ถึงทานได้ตั้งแต่กี่ขวบถึงกี่ขวบนะคะ แล้วก็คำถามที่พบเจออีกก็คือ อ่าคนที่เป็นโรคประจำตัวทานได้ไหมนะคะเอ่อแล้วก็อะไรกันอ่าแล้วก็ต้มน้ำเนี่ยวิธีการต้มเนี่ยต้มยังไงกินยังไงนะคะ แล้วก็ต้มครั้งหนึ่งทาน อ่าต้มครั้งหนึ่งแล้วทิ้งเลยไหมหรือว่าเก็บไว้ต้มใหม่ได้ วันนี้เอจะมาไขคำตอบให้ทุกๆคำตอบเลยนะคะ แต่ว่าคำตอบส่วนใหญ่เนี่ยเอก็ไล่ตอบในเมนต์เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เนี่ยเอก็จะมาถามตอบนะคะ ตรงนี้เนี่ยแบบหมดเปลือกเริ่มกันเลยค่ะ
เลยนะคะ
ข้อแรกนะ ลูกค้าถามมาว่า สมุนไพรช่อฟ้าเนี่ยต้องเอามาล้างไหมลืมล้างค่ะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะ สมุนไพรช่อฟ้าเนี่ยเราอบฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ ได้รับสินค้าไปนะคะ มีถุงต้มด้านในนำ สมุนไพรทั้งแปดชนิดนะคะ ใส่ถุงมัดแล้วก็ต้มได้เลยนะคะ อันนี้เคลียร์นะคะกับทุกคนที่แบบเฮ้ยกังวลว่าจะต้องทำความสะอาดไหมไม่ต้องเลยนะคะ ข้อสองทานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงจะดี อันนี้เอกต้องบอกว่าจริงๆอ่ะอยากให้ทานเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงอาจจะ วัยรุ่นขึ้นไปแล้ว สิบห้า สิบหก ขึ้นไปแล้ว แต่จริงๆเนี่ยถ้า สิบห้า สิบหก เนี่ยเขา อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้อ้วนเยอะนะ น้ำหนักตัวไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ จริงๆแล้วอะระบบการเผาผลาญของเด็กๆเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว เบื้องต้นเนี่ยถ้าออกกำลังกายเน้นไปออกกำลังกายก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันช่วยได้อยู่แล้ว เพราะว่าการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยของเด็กเนี่ยเตาเผาเนี่ยเขาดีอยู่แล้ว ยังไงอ่ะมันลงง่ายแน่นอน แต่ถ้าในลักษณะอายุที่แบบว่าอายุน้อย แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการสะสมไขมันเนี่ยคือค่อนข้างเยอะหรือน้ำหนักตัวเยอะนะคะ เอ๋ก็แนะนำเนี่ยให้น้องอ่ะทานก็คือเริ่มต้นคือตั้งแต่อ่าสิบห้าปีขึ้นไปนะ แต่จริงๆอ่ะหลังก่อนอ่าลงมาสิบห้าปีเนี่ยก็สามารถทานได้นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นยา มันเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ มันอ่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยช่วยเรื่องของลดพุงลดโรคด้วยนะคะ ช่วยเรื่องสุขภาพโดยตรงเลย อันนี้ทานได้ทุกวัยเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะแนะนำเกี่ยวกับเด็กๆอ่ะ เพราะเผาผลาญเขาดีอยู่ก็ไม่ต้องมาเสียตังค์ซื้อสมุนไพรช่อฟ้านะคะอ่าส่วนข้อต่อไปนะคำถามอันนี้ก็คือหนึ่งห่อเนี่ย ทานแล้วก็มาต้มใหม่ได้ไหม ถามว่ามาต้มใหม่ได้ไหม มันก็ได้นะ แต่เพียงแค่ว่าจริงๆอ่ะสูตรสมุนไพรช่อฟ้าเนี่ยเราอ่ะวัดปริมาณของแต่ละตัวในปริมาณกี่กรัมกี่กรัมของตัว สมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมาปริมาณที่มันพอเหมาะพอดีกับการที่ว่าจะเป็นการดีท็อกเป็นสูตรพิเศษเลยนะคะ ที่ทำให้รูปร่างเราเนี่ยเปลี่ยนลดการบวมน้ำ อยากให้ต้มในหนึ่งซองนะคะ แล้ว ทิ้งเลยนะคะ เพราะสูตรความเข้มข้นของมันเนี่ยจะอยู่ในหม้อแรก แต่ว่าท่านเพื่อนน่ะนำมาต้มซ้ำความเจือจางแล้วความเข้มข้นของสูตรอ่ะมันก็เจือจางการเห็นผลมันก็จะลดน้อยลง อันนี้ก็คือถ้าแนะนำนะคะ ก็ต้มนะคะหนึ่งซองแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าสูตรมันจะได้เห็นผลค่ะ แล้วก็คำถามอีกหนึ่งคำถามคือ พี่คะต้มเนี่ยต้มยังไงคะ แล้วก็อ่า กินยังไงทานยังไงนะ อันนี้บอกเลยว่าหลังซองเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเนาะอาจจะแบบว่าได้รับแล้วได้รับของแล้วก็ถือทำเลย ด้านหลังซองนะคะ ของทุกซองก็จะมีวิธีการต้มนะคะ วิธีการทานเนี่ยก็คือทานก่อนนอนวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าใครอะค่ะธาตุหนักนะคะ ก็ให้บีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ บอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้ลองชิมแล้วบอกเลยเลยว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าอย่างน้อยๆค่ะ สุขภาพเพื่อนๆก็จะดีขึ้น การขับถ่ายดีท็อกดีขึ้นนะคะ คนที่เป็นท้องผูกเรื้อรังนะ บอกได้เลยว่า ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างเนี่ยค่ะ รสชาติอะค่ะไม่ขมนะคะ ทานอร่อยค่ะ เพราะว่าเรามีส่วนผสมของหญ้าหวานมีลักษณะอ่อนนิดๆนะคะรสหวานอ่อนนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนพุทราจีนพุทราแดงนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าทำให้รสชาติของชาสมุนไพรเนี่ยแตกต่างจากชาลดน้ำหนักที่แตกต่างจากสมัยก่อนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทานง่ายนะคะ ไม่ขมด้วย เพื่อนๆท่านไหนบอกว่าขมบอกเลยว่า No ไม่ใช่สมุนไพรช่อฟ้าแน่นอนนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเอ๋ก็มา สรุปนะในส่วนของคำถามนะคะ ที่เพื่อนๆได้ถามกันเข้ามานะ สรุปไว้ตรงนี้เลยนะคะ แต่ท่านเพื่อนนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ เอ๋จะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเติมสต็อกนะพรุ่งนี้มันก็เนาะสุขภาพก็ต้องดูแลนะคะ แล้วก็ เอ๋ก็หวังว่าสมุนไพรช่อฟ้าค่ะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ
ก็ ตอนนี้นะคะ เอ๋ก็กำลังจะไปเติมสต็อกนะสมุนไพรช่อฟ้านั่นเองนะคะ นั่งอยู่เนี่ยบอกเลยว่าโทรศัพท์ก็รัวๆมากเลยเพราะว่าสั่งมาอีกแล้วเมื่อกี้นี้มาจากลำปางเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าส่งทั่วไทยตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะที่บ้านสมุนไพรช่อฟ้านะ เดี๋ยวเราไปรับของกันเลยค่ะ นี่ได้แล้วอันนี้เลยเป็นผลเลยอันนี้ <laughs> เติมมาเลย โอเคก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราอ่าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วเราแค่มารับนะคะ ก็ save ด้วยนะคะ distancing ก็ขึ้นมาก็นี่เลย อ่า save โอเค ก็ภารกิจของเรานะวันนี้นะ มารับเติมสต็อกเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยว อ่าเติมสต็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้ายังไงอะค่ะ ก็จบนะคะคลิปวันนี้เลยนะคะ ที่ว่าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เอ๋ได้รีวิวให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าคำถามทุกคำถามนะ ที่เพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์แล้วแบบว่า เอ้ย บางคนยังไม่รู้ว่ามัน ยังไงอะไรที่แบบว่าถามกันมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เอ๋ก็ตอบไปในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองชมคลิปกันดูนะ ก็เดี๋ยววันนี้เอ๋ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้ได้มีประโยชน์นะแล้วชอบนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจเอ๋ด้วยนะ รีวิวหน้ามาพบกันอีกนะคะ เป็นรีวิวเรื่องอะไรก็ติดตามกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย คนนี้เป็นคนที่รับของส่งของ วันนี้เป็นพนักงานที่ที่ที่ร้านเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นมือหนึ่งเลย ถ้าอันนี้แบบว่ายุ่งก็คนนี้ก็จะเป็นคนประสานงานนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนก็ถ้ายังไงอีกก็จะท้ายคลิปนะ ก็สามารถสั่งซื้อช่อฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวจะลงเบอร์เอาไว้ท้ายคลิป แล้วก็ลงไว้ใต้คอมเมนต์นะ ถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนนะคะ ก็ทักแจ้งเอ๋มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย